ช่วงบ่ายลองเดินทั้งวันดูซิ อย่างเงี้ย แต่เมื่อเช้าให้
ต้องเกี่ยวกับตัวนี้ด้วยเดี๋ยวรออาจารย์
เรียก ให้ deadline ใช่ไหม
อ๋อเสียง
ไม่รู้จักภาษาเขาเลยให้หลักการไปแล้วว่าต้องทำอะไรใช่ไหมเมื่อเช้าก็ให้
ไม่เข้า
จะทำนานทำน้อยไม่ได้เกี่ยวถ้าคุณรู้ทีละขณะไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับกาลเวลาเลย
เฮ้ยตอนแรกมันเป็น
มันจะรู้สึกสัมผัสกับเรื่องนั้นอย่างสดๆใหม่ๆเหมือนเพิ่งท
อันนี้มองตอนหน้า ทำไม่เป็น
เดี๋ยวนะมันต้องมี
ำนี่คือชีวิตปัจจุบันเป็นชีวิตแบบเหมือนเพิ่งทำไม่ใช่ทำมานานแล้ว ให้เข้าใจดีๆนะ
อันนี้กับอันนี้เสียบด้วยกัน
งั้นในช่วงเนี้ย เดี๋ยวจะมีอะไรยังไงหรือ
อันนี้ต้องเสียบเข้าอันนี้ไม่เหรอ
วันเนี้ย หลังจากนี้ไปก่อนที่เราจะไป
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เสียบเข้าอัน
และอีกตัว
เข้าที่พักตอน
นี้เหรอ
ที่มันมาจากอันนี้มา
นี้เราก็ต้องภาวนากันก่อนแล้วเพราะที่พักเขาใช้ห้องอันนั้นอยู่อานาปานสติอยู่
ไม่มี มีอันนี้เสียบเข้าอันนี้ไม่ใช่เหรอ
งั้นจะมีอะไรยังไงเดี๋ยวจะให้อาจารย์ราเชนท่านให้
พี่ยังสงสัยอยู่ แต่อันนี้เสียบอันนี้ก่อน
หัวข้อวันเนี้ย
ให้
แล้วเราลองไปทำดูซิอาตมาเมื่อเช้าอาตมาให้หัวข้อไปแล้วว่าทำยังไงให้เกิด
มันติดกันก่อน
ลองปุ๊บ
การรู้สึกทีละขณะ
นึกว่ามันเป็นสายแบบ
ทีละขณะ
ที่ปากมันเป็นแหลมๆเป็นแบน
กลับมาอย่างนี้
เหรอ
นี่เมื่อเช้าแล้วในช่วงเนี้ย
มีอีกเหรอ เดี๋ยวค้นก่อนครับ
จากนี้ไปจนกระทั่งถึงเวลาเลิกตอนนี้เราก็เลิก
มันไม่มีอะไรแล้วนี่
เนี่ยมันจะไม่มีเสียง
ประมาณ 5 โมงหรืออาจจะเร็วหน่อยก็ได้เพื่อเข้าที่พักเนาะ
อุ้ย
ประมาณสัก4 โมง 5 โมงไปก่อนว่าข้างบนว่างตอนไหน
ไม่ได้ว่ะ มันมาชนเนี่ย
ว่างตอนไหนเราจะให้อาจารย์ราเชนท่านได้ ตรงเนี้ยให้เวลาท่านได้คุยกับพวกเราแล้วหรือจะให้พวกเราทำยังไงก็ขอนิมนต์อาจารย์
ส่วนใหญ่เราจะได้ใช้ข้างล่างเนาะ